สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้เป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมจะมาส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าทางอำเภอบุณฑริกนะครับคันนี้ลูกค้าเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะผมชอบมากคันนี้ก็ค่างวดไม่แพงด้วยนะผมได้นิสสันอัลเมร่านะผมปี สองพันสิบแปด คันนี้นะผมอ่า หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้นะครับค่างวด สี่พัน กว่าบาทนะผมอ่าราคาสดๆอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้ก็ส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับคุณลูกค้าที่แวะเข้ามาและให้บริการกับทางเราได้ดูแลท่านนะครับผมสมยงคาร์เซ็นเตอร์ลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถมือสองนะผมอยากได้รถเก๋งรถกระบะสามารถโทรติดต่อสอบถามผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ